ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เธอจะแย่งฉันไม่ได้ ให้ฉันกินก่อน เอ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ พวกเธอได้กลิ่นอะไรไหม ฉันได้กลิ่นข้าวโพดสาลี เอ๊ะ ข้าวโพดสาลีเหรอ เออ ฉันก็ได้กลิ่น ฉันก็ได้กลิ่น กลิ่นข้าวโพดสาลีจริงๆด้วย เอ๊ะ เราไปดูกันดีกว่า ได้กลิ่นจริงๆด้วย กลิ่นจริงๆ กลิ่นข้าวโพดจริงๆด้วย เอ๊ะ หืม ออกมาดูเร็ว พวกเราออกมาดูเร็ว ออกมาดูเร็ว โอ้โห ข้าวโพดสาลีเต็มเลย โอ้โห ไหนดมดู หืม น่าอร่อยจังเลย มาได้ไงเนี่ย ได้กลิ่นแล้วหอม ยั่วยวนใจจังเลย ว่าแต่ ใครจะเป็นคนลองชิมก่อนดีนะ อืม ออกมาแล้วก็แต่งขนสักหน่อยพวกเรา ขนเราเงางามดีจังเลยนะ ไหนไหนไหน ไหน ให้ฉันลองดูก่อน ไหน ฉันขอไป หืม ดมกลิ่นดูแล้วนะ มาได้ยังไงอะ สงสัยจังเลย อยู่ดีๆก็ฟ้าประทานข้าวโพดลงมาให้พวกเรา โอ้ย อิ่มท้องแน่วันนี้ วันๆไม่ได้กินอะไร กินแต่ข้าวเปลือกที่มนุษย์ให้ วันนี้เราได้กินข้าวโพด หืม หืม หอมมากเลย เอ๊ะ เอ๊ะ แสงอะไร หืม หืม แสงอะไรวะ หืม ดม ดมดูเหมือนกลิ่นมนุษย์ หืม หืม ไม่กล้ากินแฮะ แล้วใครจะเป็นหน่วยกล้าตายนะ เธอ เธอออกมานี่เธอ หืม เรียกฉันมาทำไมฉันดมกลิ่นแล้วทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นมนุษย์เลยอะ หืม หืม ข้าวโพดก็หอมด้วย หืม มันยั่วใจจังเลยนะ จะกินฝักไหนดีนะ ฝักไหนดีนะ มันยั่วใจ ยั่วใจมากเลย เอ๊ะ หืม มัน แต่ว่ามันมีแสงนะ ไม่รู้แสงอะไรส่องลงมา ข้าวโพดก็อยากกินนะ ทำไงดี กลัวก็กลัว อยากกินก็อยากกิน หิวก็หิวด้วย วันๆก็กินแต่ข้าวเปลือก หืม เอ๊ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก แหม ชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเราต้องหลบก่อน เราต้องดูให้แน่ใจก่อนว่ามันปลอดภัยไหม หรือนี่จะเป็นกับดักก็ได้นะ เขาอาจจะหลอกลวงให้เราออกมากินข้าวโพด หืม แต่ว่ากลิ่นมันหอมจังเลย ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว ทำไงดี ทำไงดี แต่ยังไม่กล้าเลย กลัวนายพรานมาเห็นเข้าเนี่ย จับฉันไปอบโอ่งแน่ๆเลย มนุษย์ทุกวันนี้ยิ่งชอบหนูอบโอ่งอยู่ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมแสงหาย เอ๊ะ แสงหายจริงด้วย แปลกใจจังเลย อยู่ดีๆแสงก็หาย อืม ฉันต้องออกไปกินตอนไม่มีแสง เอ๊ะ มีแสงอีกแล้ว ฉันว่าจะขโมยกินสักหน่อย หืม ท้องร้องจอกจอกอยู่เนี่ย ทำไมฉันช่างหิวอย่างนี้ กลิ่นมันยั่วยวนใจจังเลย นี่ทุกคนทุกคน เธอเธอเธอ เธอ ออกมาเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ก็มัวแต่โผล่หน้าอยู่ในไหอ่ะ มันจะได้กินสักทีไหมเนี่ย ออกมาเป็นเพื่อนกันหน่อยเร็ว เร็ว หนึ่ง หนึ่งตัวหัวหายสองคนเพื่อนตายนะเธอ ออกมาออกมาออกมาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวฉันจะดูต้นทางก่อน เดี๋ยวมองซ้ายมองขวา หลบ หลบสักหน่อย เผื่อมนุษย์มาหลบสักหน่อย อ่ะ เข้ารูเรา อ่ะ ออกไปอีก ลองดมกลิ่นอีกก็ยั่วใจเหมือนเดิม ทำยังไงดีเนี่ย ทำไมมันหิวอย่างนี้ ไม่มีใครออกมาเป็นเพื่อนฉันเลยพวกเธอ ฮ่าย กลัวก็กลัว กลัวเป็นกับดักนายพราน ก็กลัวนะเนี่ย พวกเธอ พวกเธอรีบออกมาเร็ว มัวแต่มุดหัวอยู่ในรู ใจสอจังเลย ออกมาเป็นเพื่อนฉันเลยเร็ว เร็วเร็วพวกเธอเร็ว เรา เรามาลิ้มลองรสข้าวโพดอันหวานหวานหอมหอม โอ้ยคิดแล้วมันยั่วใจจังเลย หืม ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ มันหอมจริงๆด้วย โอ้ เธอไม่ได้โกหก มันหอมจริงๆด้วยนะเนี่ย ก็ใช่ไง ฉันก็บอกแล้วว่ามันหอมยั่วใจมากเลย ฉันก็เรียกพวกเธอออกมา ออกมาเป็นเพื่อนกันหน่อย จะได้กินอร่อยอร่อยด้วยกัน หวานมันกรอบ หืม แต่ฉันก็กลัวมนุษย์นะ ฉันกลัวว่าเป็นกับดักนะ พวกเราหลายตัวไม่ต้องกลัว ออกมาเลย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไปแล้ว ตัวอ้วนไปละ หลบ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  ไม่หลบไม่หลบ อ่ะมองมองมองกล้อง เออมองกล้อง ตัวเล็กออกมาอีกอืมหอมหอมจริงๆด้วยทำยังไงมันมองกล้องเราอยู่นะเนี่ยฮะ อืมยั่วใจพวกเธอ ยั่วใจยั่วใจมากเลย จะกินไม่กินจะกินไม่กินชั่งใจดูก่อนว่าปลอดภัยไหมอ่ะมองดูก่อนว่ามันแสงอะไร แสงเนี่ย แสงเหมือนแสงแสงไฟแสงสว่างเหมือน เหมือนที่อย่างที่ อย่างที่เราเคยเห็นกลางทุ่งนาเลยนะ ถ้าแสงนี้มามันอันตรายมากเลยนะ เขามีทั้งกับดัก ฟ้าผ่า หรือว่าจะเป็นบ่วงดักหนู หรือไม่ก็เอาข้าวเปลือกมา มาหลอกล่อให้พวกเรากินแล้วเขาก็ใช้หน้าผายิงเราอ่ะ อุ้ยยังไงดียังไงดี ฉันกลัวมากเลย เธอกลัวไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดมกลิ่นดูก่อนนะ หืม ยั่วใจยั่วยวนมากเลยพวกเธอ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้นึก ว่าจะฟันแค่สักหน่อย แต่ก็ยังระแวงอยู่ดี หอมมากเลยหอมหอมหอมหาที่แกะที่แคะหน่อยเถอะจะแคะฝ่ายไหนดีนะ แคะฝ่ายไหนดีนะเอ๊ะเอ๊ะแคะฝ่ายเอาแล้วโอ้ยแค่แค่แคะเปลือกออกมาก็ อืม รู้รสชาติเลยว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเอาเอาแคะใหญ่เลย เรา อืม โอ้โหหวานจริง หวานกรอบพวกเธอพวกเธออร่อยมากเลยฉันชิมแล้วพวกเธอ ออกมาชิมกับฉันบ้างสิ เนี่ย แต่ว่าฉันก็ยังยังทั้งกินทั้งระแวงนะเนี่ยทั้งอร่อยอดใจไม่ไหวแล้วแค่ใหญ่เลยเรา หืมแคะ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 อ่ะแกะเปลือกออกก่อน แคะเปลือกออกก่อนอืมกินชิมดูหวานมากอืมอืม อืม อย่ามาใกล้ฉันนะฉันได้กินแล้วนะเธอ หืมแพงแพงแพงรู้สึกหวง หวงข้าวโพดตัวเองอ้าวแคะไปเลยครับท่าน จะยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็อยากกินด้วยทีนี้ ไอตัวนี้ออกมากินแล้วเพื่อนๆเขาก็อยากกินด้วยนะทีนี้ อืม อืมอร่อย อร่อย อร่อย แหม ดูสิ พวกเธอดูฉันกินสิ พวกเธอ แหมอิจฉาละสิ มีตั้งหลายฝัก อืมสีฝักนู่น ไหนๆให้ฉันลองบ้าง ฉันลองบ้างอะเปลี่ยนตัวลองบ้าง อืมอร่อยจริงๆ เอาใหญ่เลยทีนี้ โอ้ พระเจ้า โอ้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งข้าวโพดลงมา แหม อร่อยมากเลย ตั้งแต่เปลือกข้าวโพดนี่ก็หอม เม็ดข้าวโพดยิ่งหวานหอมใหญ่เลย ฉันจะกินให้หมดให้เกลี้ยงเลย เพราะว่าฉันกินข้าวเปลือกมาหลายวันแล้วฉันไม่ได้กินอาหารอร่อยๆแบบนี้มานานแล้ว อืม ให้ฉันลองบ้างให้ฉันลองบ้างอ่ะให้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวกันลองอ่ะ ใจดี ลองชิมคนละเม็ดสองเม็ดดูก่อน อืมมันหวานจริงๆ ทั้งหวานทั้งกรอบเลยนะเนี่ย อะไรกัน อืมแคะใหญ่ละ อืมทีแรกทำเป็นเล่นตัวนะพวกเรา แต่พอได้ลองชิมแล้วติดใจ เปลี่ยนทีกันเลย ผัดกันเข้าผัดกันออกค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน ไหนยังกินยังกลัว ทั้งกินทั้งกลัว หืม เทวดาพาฟ้าประทาน ฟ้าประทานข้าวโพดให้เรากินนู่ยอร่อยแท้ นู่นไง ลองชิมไปแล้วกี่ตัววะ สามตัวแล้ววะ สามตัวหรือสองตัววะ ฉันก็จำไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวก็มี ตัวอื่นๆออกมาลองชิมกับฉันแหละ เนี่ยไอตัวงอยไหอยู่เนี่ยนะงอยไหอยู่นี่นะแกทำไมตัวอ้วนอย่างนี้วะแกกินเยอะหรือเปล่าเนี่ย อ้าวลองชิมอ้าว อะไรกันเข้าพร้อมกันสองตัวเลยมันจะไม่กัดกันตายหรอพวกแกออกมาตัวหนึ่งก่อนกินทีละตัว อ้าวอ้าวอ้าวให้ฉันกินก่อนให้ฉันกินก่อนอืม ได้ฉันไปหลบก่อนก็ได้ เธอกินไปก่อน เอายังไงดีเอาตัวนี้ออกไปอีกแล้วให้ฉันกินก่อนฉันบอกให้ฉันกินก่อน อ้าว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  โอ้ยแกก็อยากกินเหลือเกิน ฉันก็อยากอร่อยเนาะ ก็ให้ฉันลองบ้างฉันตัวเล็กกว่าเพื่อนนะฉันเป็นน้องเพื่อนนะต้องให้ฉันลองบ้างสิฉันแคะออกที่ใหม่เลยที่ตรงพวกเธอแคะนะมันหมดละเมล็ดมันนะเม็ดมันนะ อืมอร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยมาก เอ้า เอ้าเธอจะแย่งฉันเหรอฮะ แม่ ไม่ได้นะไม่ได้นะเธอจะแย่งฉันไม่ได้ให้ฉันกินก่อน นี่เธอเนี่ยเอ้บอกว่าอย่าแย่ง อืมไม่รู้เรื่อง ฉันตัวเล็กกว่าเพื่อนต้องให้ฉันกินกินก่อนอย่ามาแย่ง เธอตัวใหญ่เหมือนหมูอยู่แล้วไปหลบก่อนเลยเดี๋ยวมนุษย์มาเจอ อืมอะไรมันจะอร่อยขนาดนี้นะ เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอเคยเจอแต่ข้าวเปลือก มนุษย์ให้แต่ข้าวเปลือกฉันกินน่ะ ฉันไม่ได้กินข้าวโพดอร่อยแบบนี้มานานแล้ว ฉันจะกินให้อิ่มเลย อืม อืมอืมอืมมองแล้วเอ๊ะไฟอะไรอ่ะไม่ต้องสงสัยนะ ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะ อืม ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ใช่ไหม อืม อ่ะทั้งกินทั้งระแวงอ่ะอ่ะหลบหลบ มีเสียงคนมาหลบหลบอ่ะหูกระดิกกระดิกฟังเสียงเอาจมูกดมกลิ่นจุ๊บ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  ไฮ้ จมูกดมกลิ่น หูฟังเสียงกระดิกต๊อกต๊อก กลัว หลบไปก่อนหลบไปก่อนไอ้ตัวอ้วนแกก็งอยไหอยู่นั่นแหละ หลบไปก่อน เห็นไหมน้องๆเขาพาหลบเข้ารูหมดเลยนะ อุ๊ย ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ยอมหลบเว้ยให้เพื่อนๆหลบแล้วไปตัวเองไปกินน่ะ หืมนายเยี่ยมมากเลยนะ หลอกให้พวกเราหลบแล้ว นายก็ไปกินอยู่คนเดียวอ่ะ หืม อร่อยแล้วสิท่าทีแรกอะไม่มีใครออกมากินเลยฉันเรียกแล้วเรียกออกอีก ก็ไม่มีใครออกมากินเลย อ้าว เริ่มแล้ว อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ อย่ามาแย่งกันนะ กินให้อิ่มเลย ถ้าเธออิ่มแล้วฉันก็จะไปกิน เอา ต้องระวังมนุษย์ด้วยนะ เผื่อมนุษย์ผ่านมาทางนี้มาเห็นเนี่ย เขาจะเอาพวกเราไปอบโอ่งหรือไม่ก็ไปอ่อมนะ อืม หรือไม่ก็เขาจะไปย่างเราอ่ะ เอาแจ่วบองอ่ะ มาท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 ี่ที่ที่ตัวของพวกเราอ่ะเขาชำแหละแล้วก็ก็ทาแจ่วบองใส่ตัวพวกเราแล้วก็ก็ไปปิ้งหอมหอมนะเธอ เธอต้องระวังมนุษย์ให้ดีนะมนุษย์เนี่ยชอบกินหนูตัวอ้วนๆอย่างพวกเราอ่ะ เขาบอกว่าตัวอ้วนน้ำมันเยอะมันยิ่งอร่อยเข้าไปทำอบโอ่งหนังกรอบๆก็อร่อยนะ อ่ะปรึกษากันปรึกษากันระวังช่วยกันพวกเรา หืม กินต่อดีกว่าอย่าระแวงเลย กินต่อดีกว่าฉันว่า เสียเวลาอืม แคะต่อเลย สัตว์ฟันแคะอย่างพวกเรา เราก็ต้องแคะอย่างเดียวอะ วันนี้ฉันจะกินอิ่มไม่หนำใจเลยนะ บอกไว้ก่อนนะพวกเธอ มันอร่อย มันอร่อยมากกว่าฉันจะได้เจอข้าวโพดน่ะ มันอร่อยมากเลย เนี่ย ดูสิ ออกไปอีกแล้ว ไอตัวอ้วน แกชอบออกบ่อยนะ แกไม่กลัวมนุษย์เลยเหรอ เอาออกไปอีกแล้วเอาหลบ เอา เอายังไงดีอ้วนแกอะ หืม อืม ดูพวกเราจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ